ซื้อบ้านหรือคอนโด อย่าเลือกสุ่ม สี่ ชั้นนี้ต่างหากที่ควรหลีกเลี่ยง ไม่ใช่เลข สี่ แปด หรือ สิบแปด อย่างที่หลายคนเข้าใจผิด บ้านคือที่อยู่อาศัย ไม่ใช่การเสี่ยงโชค ก่อนตัดสินใจควักเงิน ควรพิจารณาให้รอบคอบ การเลือกชั้นของห้องพักหรือคอนโดไม่ใช่แค่เรื่องฮวงจุ้ยเท่านั้น แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตและโอกาสขายต่อในอนาคต ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนจีนหลายคนยึดติดกับความเชื่อเดิมๆว่าชั้น สี่ แปด หรือ สิบแปด เป็นชั้นต้องห้ามเพราะเลข สี่ พ้องเสียงกับคำว่าตายเลข แปด ถูกตีความจากสำนวนขึ้นไม่ถึงลงไม่หยุดและเลข สิบแปด ก็โยงกับ สิบแปด ชั้นนรก แต่ในความเป็นจริงสิ่งที่ควรระวังยิ่งกว่าความเชื่อเหล่านี้คือ สี่ ชั้นต้องห้าม ที่คนในวงการอสังหาและสถาปนิกต่างมองว่าไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัย หากคุณกำลังจะตัดสินใจซื้อบ้าน ควรรู้ไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังกับคำว่า รู้งี้ หนึ่ง ชั้นบนสุด ดูดี แต่เสี่ยง สาม ด้าน หลายคนคิดว่าการอยู่ชั้นบนสุด ไม่รวมเพนท์เฮาส์สุดหรู จะให้ความเป็นส่วนตัว เงียบสงบ และไม่ถูกรบกวน แต่แท้จริงแล้วกลับแฝงด้วยข้อเสียใหญ่ สาม ประการ ร้อนอบอ้าวในหน้าร้อน ชั้นบนสุดรับแสงแดดเต็มวัน อุณหภูมิภายในห้องจึงมักสูงกว่าชั้นอื่นอย่างชัดเจน เสี่ยงรั่วซึม แม้จะมีระบบกันซึมดีแค่ไหน เมื่ออยู่นานๆก็อาจเจอปัญหาหลังคารั่วซึม หรือฝ้าเพดานชำรุดได้ง่าย พึ่งพาลิฟต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ออกจากบ้านต้องรอลิฟต์เสมอ หากลิฟต์เสียหรือไฟดับ ต้องเดินขึ้นลงหลายสิบชั้น ซึ่งไม่สะดวกสำหรับผู้สูงอายุ ครอบครัวที่มีเด็กเล็ก หรือในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างไฟไหม้ ที่ชั้นสูงมักหลบหนีได้ยากกว่ามาก สอง ชั้นล่างสุด สะดวกแต่แฝงด้วยปัญหาเพียบ หลายคนชอบชั้นล่างเพราะเดินเข้าออกง่ายไม่ต้องรอลิฟต์ แต่รู้หรือไม่ว่านี่คือพื้นที่ที่อับชื้นที่สุดในทั้งอาคาร ซึ่งนำมาสู่ปัญหาหลายอย่าง เช่น ชื้นง่ายและแสงน้อย ใกล้พื้นดินที่เย็นและต่ำ ทำให้ความชื้นสะสมง่าย บ้านจึงมักอับชื้นและมีกลิ่น โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน แมลงและสัตว์รบกวน อยู่ใกล้พื้นดินจึงเสี่ยงถูกยุง แมลงสาบ มด หรือหนูบุกรบกวนได้ง่าย ขาดความเป็นส่วนตัว อยู่ในระดับสายตาของคนเดินผ่าน หากไม่ปิดม่านหรือหน้าต่าง ก็ถูกมองเข้ามาได้ง่าย แถมยังถูกรบกวนจากเสียงคนหรือรถที่ผ่านไปมา ความปลอดภัยต่ำ หากไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา ก็เสี่ยงถูกงัดแงะหรือบุกรุกมากกว่าชั้นอื่นๆ สาม ชั้นที่มีคาดเอว สวยภายนอก แต่ใช้งานจริงไม่สบายระยะยาว คอนโดหรืออาคารบางแห่งนิยมสร้าง ชั้นตกแต่ง หรือชั้นที่มีแถบคาดเอว waistline เพื่อให้ด้านนอกดูสมดุลและสวยงาม แต่สำหรับผู้อยู่อาศัยกลับกลายเป็นปัญหาไม่น้อย บังแสงลมไม่เข้า แถบปูนที่ยื่นออกมาหลายสิบเซนติเมตรบังแสงแดดและลม ทำให้ห้องอับและไม่ถ่ายเท สะสมฝุ่นและขยะ จุดคาดเอวกลายเป็นแอ่งรับฝุ่น ใบไม้ และเศษขยะ จากด้านบน ตกค้างจนสกปรก และทำความสะอาดยาก เสี่ยงน้ำซึม เมื่อฝนตกหนัก น้ำสามารถขังบนขอบคาดเอวได้ พอสะสมมากเข้า ก็ทำให้ผนังชื้น ลอก และเกิดเชื้อราได้ในระยะยาว สี่ ชั้นเทคนิค เสียงดังรบกวนทั้งวันทั้งคืน ชั้นเทคนิคที่ใช้ติดตั้งเครื่องปั๊มน้ำ พัดลมระบายอากาศ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ อาจดูไม่น่ากังวลในสายตาหลายคน แต่จริงๆ แล้วกลับเป็นตัวการที่ทำให้หลายครอบครัวนอนไม่หลับ เพราะเสียงเครื่องจักรกลที่ทำงานต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน โดยเฉพาะตอนดึกที่รอบข้างเงียบ เสียงจะยิ่งชัดเจนและน่ารำคาญมากขึ้น นอกจากนี้ ความร้อนและแรงสั่นจากอุปกรณ์ยังส่งผลต่อความสบายในการอยู่อาศัยในระยะยาว บ้านเป็นการลงทุนใหญ่อย่าให้ความไม่รู้ทำให้คุณต้องอยู่แบบไม่มีความสุข แถมขายต่อก็ยาก การเลือกชั้นจึงไม่ควรดูแค่เลขสวย แต่ควรพิจารณาทั้งปัจจัยทางเทคนิคฮวงจุ้ย และความสะดวกในการใช้ชีวิตด้วย